โย่สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผม EXICOVER นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปดูเอฟเฟกต์สกิลของตัวละคร Burn the Witch ทั้ง สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Noel และ Ninny นั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคมาถึงตัวละครแรกนะครับ นั่นก็คือ Noel นั่นเองนะครับ เป็นสายมังกรฟ้าและ Damage ดี พี เอส นะครับ ส่วนเรื่องสกิลต่างๆเนี่ยผมเคยแปลไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับว่าผมแปลไว้ที่กลุ่มไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูเอฟเฟกต์สกิลของนางกันเลยนะฮะ โอเคมาครับ กับการโจมตีปกตินะฮะ นี่เป็นอย่างนี้ครับ การโจมตีปกตินี่จะเป็น Ultimate Skill นะครับ ดูแบบชัดๆชัดๆนะฮะ
ここは私に任せてください。
อ่า อันนี้จะเป็นสกิล combo นะ โอเค ก็สำหรับผมแล้วนะครับ ก็ถือว่าเฉยๆนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ของตัวละครตัวนี้ครับ ก็ไปดูกันต่อเลยครับสำหรับ Ninny โอเคมาถึงตัวละครที่สองแล้วครับ นั่นคือตัวละคร Ninny นะครับ ซึ่งตัวละครนี้จะเป็นตัวละครแจกฟรีในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ เป็นสายเสือขาวและทักษะนะครับ สกิลก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยแปลเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ โอเค แล้วก็ไปดูเอฟเฟกต์กันเลยนะฮะ ดูการโจมตีปกติของ Ninny นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะมาดูกันที่ Ultimate Skill ของ Ninny นะฮะ
オッケー、やってやろうじゃないの。
โดยส่วนตัวผมผมคิดว่าของ Ninny เนี่ยน่าจะสวยกว่านะ combo ฮะ นี่ก็ แล้วผมว่าสกิลของ Ninny เนี่ยค่อนข้างสวยกว่าของ Noel นะครับ โอเค เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ก็ ทุกคนได้ดูเอฟเฟกต์สกิลของ สอง ตัวนี้นะครับ ผมก็ ต้องบอกความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ว่าค่อนข้างผิดหวังนิดนึงที่ สกิลมันเนี่ยมันไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นะ โอเค ก็ถ้าใครถามว่า ถ้าจะเอาสองตัวนี้เนี่ย เอาตัวไหนดี สำหรับผมสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าให้เอา Ninny จะดีกว่านะครับ เนื่องจาก Ninny เนี่ยมีสกิลที่ค่อนข้างโหดมากๆนะฮะ เพื่อเมื่ออ่าเมื่อปลุกอาวุธเนี่ยก็คือสามารถล้างสถานะให้ทั้งทีมได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ย ในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ส่วนเซิร์ฟ global เนี่ยจะมาวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ โอเค ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่า มาให้ทุกคนดูเอฟเฟกต์สกิลของสองตัวนี้นะครับ โอเคก็ see you นะครับ